ถามตรงๆเลย
ไหวพี่มาแล้ว วันนี้พี่มาแล้วนะ
พี่เป๊ปซื้อแฟร์เข้าบ้านหน่อยดิพี่เป๊ป
ซื้อแล้วอยู่ในรถยังไม่ได้ขนเดี๋ยวขนให้ไปเอากาแฟฟรีกันได้นะ
โอ้ย ไอ้แฟงมึงอย่าร้อง
กำลังกินของให้แฟงอยู่
ไอ้แฟงมึงอย่าร้องดิร้องอย่างเดียวเลยอ่ะ
มันกำลังได้ยาฟรีอยู่มันกำลังงุมมิบอยู่
โหปากมันแผลบเลย
ลุงอะไรครับ
ชีวิตโดนแต่กัดแต่แกล้ง
495ใช่ไหมแบงค์
รัวเลยพี่รัวเลย
ลงมาไม่ได้ต้องแบ่งเพื่อนด้วยเอาเท่าที่พี่ให้ได้แล้วกัน
รองเท้าแม่งยังใหญ่อะนะเพชร รองเท้าแม่งแบบโหแม่งในเหยียบมือแตกอะ
โอ้ ฟันหลุดอะเตะที
อ่ะประมาณนี้ก่อนละกัน
ประมาณนี้เอาเกาะพี่เกาะพี่ชาย
เกาะ ทีละคิวแป๊บนึงทีละคิว
ไอยอดมันโกหกนะว่าไปซ่อมท่อจริงๆมันยืนอยู่บ้านนะไอยอด
ไปไหมถ้าไอยอดไปให้
ปกติผมก็ซ่อมตลอด
ไม่ตัวมือ
คนไปให้คนไปให้คนรันน่ะ
รถเต็มรถพี่เบสเต็มแล้วเดี๋ยวนี้
859 859
ไปแล้ว
แป๊บนึง
ไม่แต่ไม่มีเอาผ่านนะ
อ่ะยังไงเดี๋ยวยอด
ไม่มีพี่เบสต้องให้คนอื่น
ไม่ยอดอยู่ตลอด
มันเพิ่งซื้อมาใหม่นะ
ยอดขยันอยู่ตลอด
อยู่หมายถึงไปงัดร้านใช่ไหมซ่อมท่ออะไรเงี้ย
เสาที่บ้าน
อยู่บ้านตลอด
เฮ้ยอย่างนี้ไม่ได้ดิยอดอย่างเงี้ย
ไม่ผมก็ซ่อมผมซ่อมอ่ะ
ไม่เหตุผลที่ไม่ไปอาจจะเพราะเกาะไม่มีก็ได้นะใช่ไหม
จริงนะจริงนะจริง
ก็ต้องหา <laughs> ก็ต้องหาไว้ด้วย
เสื้อใหม่เหรอ
จักไม่รู้
เสื้อเสียแม็กเหรอเสียแม็ก
เฮ้ยไหนวะ
เนี่ยเอาใส่
เพิ่งเห็นเสื้อใหม่ กูจะเป็นแลก supply block มาให้พวกมึงโซโลกูมาแล้วกูเห็นเขียวๆอ๋อลุงแม็กถามเลื่อนเวลาเขาได้ไหมอ่ะ
เลื่อนเวลาคือ
เลื่อนให้ไวกว่าเดิม
ขอเขา
ขอซ้อมประมาณ4 ทุ่มอ่ะลุงบอก
มันขอ5 ทุ่มอ่ะ
<laughs> ก็นั่นแหละกูบอกเขาไปแล้วเมื่อกี้
เอ้ยวันต่อไปเราซ้อมอะไรพี่
เอางี้4 ทุ่มถึง5 ทุ่มหามาแก๊งหนึ่งไป
อีกหน่อยพี่
ไอ้เหี้ยต่อสองเลย
นะจริงนะ
ไอ้สัตว์ต่อสองเลย
ไอ้ดอบลุกอะไรพี่
จริงนะ
เยอะจังอ่ะ859ไม่เห็นได้เลย
แป๊บนึงดิ
ยังไม่เสร็จโอเค
919ครับพี่เป๊ป919
ฟิตไปไหมคนดูแบบนั้นอะต่อสองอะ
หัวบังนุ่มดีว่ะแฟง
ลุงหาซ้อมอีกแก๊งเลยไหมสองแก๊งเลยวันเนี้ยทางนั้นอะ
ลุงขอสี่ลุงขอ4 ทุ่มมันขยับไป5 ทุ่มอ่ะ
แล้วก็หา4 ทุ่มถึง5 ทุ่มสแกง
มีปะล่ะ
ในเมืองอ่ะต้องหาในเมืองอ่ะถ้างั้น
หามาดิได้หมดอ่ะกูอยากซ้อมเหมือนกันน่ะ
เราสองแก๊งติดเลยนะ
ถ้าโพสจะเป็นอะไรไหมโพสในเนี่ยในเซิร์ฟอ่ะ
ผมว่าเป็น
กูว่าไม่เป็นหรอกกูว่าไม่เป็นหรอก
งั้นปาโพสเลย
เพราะว่า
เฮ้ยเดี๋ยวพี่
ไงเพราะว่าตอนนี้มันก็เมืองมันเขาก็ซ้อมกันอ่ะเราจะหาซ้อมก็ไม่ผิดเลย
จริงครับลุงฮะ F3D Studio คืออะไรวะ
รู้จัก
คืออะไรมันคืออะไร
รู้จัก
เฮ้ยมึงขอเลดบูฟดิใครรู้จักเลดบูฟอ่ะเขาบอกว่าตึงมากเลยนะมึงขอซ้อมกับเลดบูฟดิ
เออวันนี้พี่ไปเล่น training มีอวารอนเขาอยากซ้อมกับเราอะแฟงทักดิแฟง
ขอแข็งๆได้ไหม
ทักมาก่อนเลยแก๊งนึง
น่ะ
4 ทุ่มถึง5
ไอ้เลือกไอ้เหี้ย
เนี่ยคือเราก็ต้องซ้อมทุกแก๊งแฟง
แก๊งอะไรก็ได้4 ทุ่มถึง5 ทุ่ม
ใช่
ไม่ช่วยแก๊งในเมืองเลยไง
เราใช่เราก็ต้องช่วยเขาหน่อยแฟงโอ้โหแฟงนี่เขาอย่างเดียวเลย
ไป
แฟง
เหมือนเก่งอะเหมือนเก่งอะ
ไม่ใช่เรื่อง
เก่งมากเลยอ่ะแฟงอย่างเงี้ย
ไม่พี่เข้าใจไว้แฟงไม่ว่างว่าลูกค้าเยอะไหนร้านอะไรนะแฟง
มึงว่ากูจะเป็น
สตูดิโอ
มึงว่ากูอ่ะสามารถเล่นไม้เป็นตัวจริงได้ปะ
ได้ครับลุงได้ครับได้ได้ครับลุงไม้ระเบิดวงไฟครับลุง
เอาดี
โอ้ได้ลุงแต่ใช้เวลาหน่อยนึงใช้เวลาหน่อยนึงหมายถึงก็ต้องฝึกหน่อยต้องฝึกหน่อยนึงแล้วก็ได้เล่นแล้ว
เดียวถูกเวลาแต่แป๊บเดียวนะ
ผมว่าได้นะครับลุงผมว่าคอมแรงครับลุง
หาคนซ้อมมาดิยังไงเนี่ยมึงไปหาไอ้ RW มาดิไอ้เป๊ป
เลดวูฟเหรอครับ
เออ
เฮ้ยมีใครรู้จักเลดวูฟปะในแก๊งเราไอ้แบงค์
ไอ้แฟงรู้จักแฟงรู้จัก
ไม่รู้จักนะไม่รู้จัก
พี่เตยรู้จักทุกคนพี่เตยรู้จักทุกคน
โจรเนี่ย
เดี๋ยวผมไปหาเบอร์ติดต่อให้เลดวูฟอ่ะอยู่ตั้งเยอะแยะไม่เคยรู้จักเลยเหรอเลดวูฟ
พี่เตยเขารู้
เออไอเตยเนี่ยเฮ้ย airdrop นะ airdrop
พี่ถามแกข้างหน้าเลยไหมว่าเขาว่างซ้อมไหม
แอร์สี่นะแอร์สี่แอร์สี่แอร์สี่ เลดวูฟอ๋อเลดวูฟติด story ครับลุง
พี่ถามแกงน้ำเงินข้างหน้าเลยไหม
ไม่เอา BBC ก็ได้ย้อนรู้จัก BBC เนี่ยย้อน
BBC อ่ะ
ไอ้ปื๊ดไอ้ปื๊ดไอ้ปื๊ดรู้จัก
ทักเลยทักเลยทักเลย
อยู่เนี่ย
เดี๋ยวด่ากันใน training เลย
พรุ่งนี้กับพรุ่งนี้กับ SSS ใช่ป่ะเว้ย
มึงนัดไว้นี่พรุ่งเนี้ย
เอาดี เรามีติดหลายวันเลยว่าซ้อมอ่ะ
ใช่
แฟรงค์
ใช่พี่ใช่
โอ้ยเฟี้ยว
เมื่อวานไปไหนอะเธอเมื่อวาน
เมื่อกี้เหมือนไม่ค่อยดีใจ
พี่อุ้ยอุ้ยนี่คืออะไรพี่อุ้ยนี่
ไม่ดีใจดีใจได้ซ้อมได้ซ้อม
ดีใจจังเลยเธอมี
เนี่ยเป็นงี้แกเป็นงี้แก เอางี้แก
ดีที่ลุงอยู่ในวอลตอนมาถามว่าซ้อมกี่โมงอะไม่งั้น
คืออะไรอะไรเพื่อนไม่ผมอยู่กับลุงตอนนั้นน่ะ ลุงเขาให้ถาม
นิ่งเป็นหลับขยับเป็นแดก
อ้าวเป็นงี้แก
แอร์สี่นะแอร์สี่นะขาดใครใครรีบมานะ
ได้ไงฝั่งตรงข้ามแล้วโคอีไหมเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
มันขึ้นแก๊งหรือยังเหรอแก๊งนั่นน่ะ ไอเนี่ยอาเธอร์โคอีมาเยอะมากขวามือ
ก่อนนี่เล่นกับแจ็คเกอร์โคตรโกงอ่ะลุง
ขวามือ
ผมโดนชุดเดียวอ่ะฮกซุนเอามาเล่นนะผมโดนแม่งชุดเดียวอ่ะล่วงเลย
เล่นอะไรอ่ะ
ไอมีด จอกอกับแจ็คเกอร์อ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่สองอันอ่ะ
แล้วมันได้เอา X3 แล้วมันได้เอา X3 อะไรมาเล่น
มันไม่ได้ใช้อันนี้ F3D Studio
ดูดิไอ้เหี้ยสี่ทีตายจริงๆแล้วเว้ย
ลั่นไป
ว้าวกลับเลย
ว้าวกลับเลยพี่ว้าวกลับเลยพี่
ว้าวกลับเลยว้าวกลับเลย
แล้วแฟง
ระวังวิชาสามดาบ เต๋ย เต๋ย เต๋ยรู้จักแก๊งไหนที่อยากซ้อมช่วง4 ทุ่มถึง5 ทุ่มไหมชั่วโมงหนึ่งอะ เต๋ยหามาหน่อย ลองถามอบลอนดิก่อนที่เขามาถามเรา
เต๋ก็เอาแก๊งหญิงรถมาหน่อยเต๋
จากใครบ้างอะพี่รู้จักคนน้อย
แป๊บนึงนะ
ลองถามอบลอนดูถึง5 ทุ่มอะ1 ชั่วโมงอะ
เนี่ยเหรอ
ดูดิ
ใช่ใช่4 ทุ่มเนี่ยแหละ
ไม่โกงผมก็ไม่ได้กดเกาะ พี่โดนนะถ้าผมเป็นมีดอย่างเงี้ยทะลุมาวัดอะกับพี่อะ พี่เบิร์ด
ยังไม่ได้ปั๊มยาเลย
ผมไม่ปั๊ม
แต่มันเข้าเกาะเยอะอยู่นะ
เฮ้ยแฟงใจเย็นลุง
ไอ้แฟงไปหา
ไอ้แฟงลุงใจเย็น
ไอ้แบงค์อยู่บ้านแบงค์
450พี่45ตัวนะพี่เก็บก่อน
หมดแล้วเข้าน้ำมัน
ไปพี่เก็บ รัวเลยพี่รัวเลยรัวเลย
อุ้ย โหด
ซ้อมกับ BBC เด้มึงโทรไปถาม BBC ดิแถมบัฟด้วย
พี่แจกให้อย่างเดียว
ลุงต้องถามอะถ้าพูดตรงๆอะถามหัวแก๊งเขาอะ ให้เขาคุยกับน้องๆให้
ใกล้เสร็จยังพี่บามพี่แม่ผมจะไปเซเว่นแบบเอ้ยเอาเซเว่นแบบ
ชั่วโมง4 ทุ่มถึง5 ทุ่ม
ผมหาให้นะพี่
ปักเราปักเราก็โพสไว้ก่อนไงเราก็โพสไว้ก่อนไงปักโพสเลยโพสได้เลย
ว่าไงนะเต๋ย
มีใครว่างเลยพี่
เหล็กแกงดีเหล็ก
มีนะ
พี่บิวอยากซ้อมไหมพี่
แต่ไม่ครบ
วันนี้ผมว่าง ถึง5 ทุ่มอยากซ้อมสักแป๊บไหม ถามเลยถามเลยถามเลย
ไม่มีหรอก
เอาแก๊งที่เหล็กไหมพี่เหมือนซ้อมกับบอทอ่ะ
คืออะไรปัก
อ๋อโทษ แก๊ง
พี่เนิร์ดมานี่มาผมสอนเชิงพี่เอง
ขอละมั่ง เรารู้กันแล้วนะว่า
ยังไม่ทันทำเหี้ยอะไรหลับแล้วเพื่อนกู
พี่เดินแล้วที่ว่าเขาจะเอาพี่เปลี่ยนเป็นไม้เนี่ยจริงไหม
ไม่รู้อ่ะ
ไม่นับไม่นับ
แต่ถ้าลุงเขาเปลี่ยนก็ไว้ใจได้เดี๋ยวพี่ระเบิดวงไฟให้ แต่ไม่เอาแต่เล่นได้หมดนะ
มา
เฮ้ยเฮ้ย
ดูเดี๋ยวเพื่อน
เพื่อน
บอกแล้วว่ามันกินกันไม่เยอะแล้วฝีมือมันครอบกันไม่เยอะแล้ว
เฮ้ย อันนี้คือมานะอันนี้คือมาเลยนะ คือรอบแรกที่หลับเมื่อกี้คืออะไรดูเชิงเหรอ
ดูเชฟดูเชฟ
ยิ้มอะไรเพื่อนยิ้ม ยิ้มพอรู้ว่าต้องเล่นรอบสามยิ้มอะไรเพื่อน ยิ้มยิ้มไม่แห้งเฉย
จะสิงอย่างเดียวเลยอะไรเนี่ย
คืออะไรเพื่อนพอรู้ว่าต้องเล่นรอบสามยิ้มแห้งเลยเหรอเพื่อน
เจ็บ
เฮ้ย
ผมบอกแล้ว
เทียบไม้บัมด้วย
อันนี้คือเสียงจาก i9 Gen 13 กับ 4080 ป่ะนี่
ครับผม ครับผมเนี่ย
ไม้บัมไรสู้แม่งเอ้ยไรเส้นแม่งสู้ไม่ได้จริง
จริงนะ
กับ Intel อะ
จริงจริง Intel ตอนนี้เข้ามาแรงจริงนะ เฮ้ย เฮ้ย ฮึบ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 เล็งก่อนปั๊บปึ๊บปั๊บ ปั๊บปึ๊บปั๊บเฮ้ย เฮ้ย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 
เป็นไหน
มีเข้าออกนานโพด อันนี้คืออะไรเพื่อนอันนี้คืออะไรอธิบายหน่อย
สไลด์ไม่หลุดงงเหมือนกันไม่รู้
โอเค
เพราะอะไร
โอเค
คอมแหลก
โอเคโอเค ปึ๊บปั๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเอ้ยปึ๊บปั๊มยาปึ๊บเอ้ยสิง ขวด
เอ้ยคอมแรงกว่าเว้ยเมื่อกี้สิ่งไปแล้วเว้ย
โดนไลเส้นนะนี่โดนไลเส้นนะอินเทลโดนไลเส้นนะเพื่อนเสียไม่ได้นะเพื่อนตระกูลอะไรตระกูลอินเทลเราเสียไม่ได้นะเพื่อน เคลียร์หน่อยเพื่อนเราเสียไม่ได้เพื่อนเคลียร์หน่อย เออ ยังยิงยาว ทับอีกทีนึง หมุนอีกทีนึง ยังไงยังไงตีอีกทีนึงปั๊มยาปึ๊บปั๊บยกเปล่าไม่กระโดด <laughs> ปั๊บยกเลย อันนี้คือจังหวะอันนี้คิดไปแล้วเหรอ
คิดแล้วครับ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยของจริงว่ะเพื่อน ของจริงว่ะเนี่ยอันนี้ของจริงนะ หมุนยกทีหนึ่ง หมุนอีกทีหนึ่งหมุนอีกทีหนึ่งโดนสิงอีกทีหนึ่งปั๊มยาหนีปั๊บ หมุนอีกทีหนึ่ง ยังไงวิ่งวนวิ่งวนยังไงคลิกขวาเลงยังไง ยังไงปาดอีกทีหนึ่ง ยังไงปัดเกาะเจ็บเจ็บเลือดสาด ตีเข้าทีนึง ตีอีกทีนึงตาย คืออะไรเนี่ยเพื่อน
โดนตัวเด้งโดนตัวเด้ง
อ๋อโอเค
ตายแล้ว
โอเคโอเคโดนมุมฮะโดนมุมเมื่อกี้โดนมุมฮะ
เออ
มันมาจนมุมสุดท้ายแล้วเนาะเพื่อนเนาะ แค่เคลียร์หน่อยเพื่อนเคลียร์หน่อยอันนี้เคลียร์หน่อยอันนี้เคลียร์หน่อยเพื่อนรอบที่แล้ว
กรรมการขวางทางเกินบุญผิดทาง
รอบที่แล้วโดนตัวเด้งอันนี้รอบอันนี้โดนอะไรเพื่อน
โดนอะไรไม่รู้ไม่เห็นไม้มัน
เอาใหม่เพื่อนเอาใหม่ เฮ้ย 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 ปั๊บเฮ้ย
พี่รับบิดของครับ
จะสิงแกจะสิงเมื่อกี้ สเต็ปแกรู้เลย
VDWT เชียร์
ลายนี้สิงลูกเดียวเลยอ่ะ อันนี้คืออะไรเพื่อนแก้ไขสถานการณ์เพื่อนแก้ไขสถานการณ์หน่อย
โดนความแรงเว้ย ที่สายไปไหนวะ
เหมือนไอ้แฟรงค์มันอยากเล่นนะ เวท ไอ้เหี้ยอยากเล่น อยากเล่นดีนะไอ้เหี้ย กูก็เตือนมึงแล้วไอ้แฟรงค์เอ้ยไอ้เหี้ยมึงไม่ฟั
โอ้ยเฮียอยากซ้อมแล้วว่ะเฮียเอ้ยนานเกิน
สรุป4 ทุ่มได้ยัง
เฮ้ยมึงมีรับลมคมใน
พี่เนิร์ดพี่ก็เอาล่าง
แฟงมีรับลมคมในนะอ้อน
ทำไม พี่เนิร์ดพี่ก็เอาอุ้ย โอ้ย คุยมูลไม่จบเลยเนี่ย พี่เนิร์ดพี่ก็เอาไอ้นี่ดิล่างเอาจริงพี่อะหน้ากากน้ำเงินพี่อะ แล้วก็ใส่ถุงมือดิ
กูมองไม่เห็นไม้มันเลยเมื่อกี้
มันแค่ฉลับหาผมแบบเดียวตัวมันลำแล้ว ไม่พี่ก็ใส่ถุงมือแล้วก็ใส่หน้ากากน้ำเงินดิ เหมือนที่พี่ทำเมื่อก่อนอะ ล่างเอาจริงอะ
เอาไหนเพื่อน
โอ้
เหี้ย
แรกๆดูได้หลังๆเริ่มดูไม่ดี
เอางี้เพื่อนมาวินท้ายไปจบเลย
ตัดสินเลยตัดสินเลย
เออวินท้าย
เอาจริงเลยนะถ้าตัดสินเอาจริง
ถือว่าวินที่ผ่านมาไม่นับ
โอเคโอเค
เพราะว่าคือวินตัดสิน
วินท้ายเลยพี่มองว่ามันยืดเยอะกันไปแล้ว
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เหี้ยของจริง
ไอ้เหี้ยวัดนิ่งเหรอ
พอวินตัดสินผมก็เล่นอย่างเงี้ยนะเพื่อน
ไอ้เหี้ยอันนี้คือช็อตวัดนิ่งนะ หมายถึง
ซีซั่นหนึ่งพี่เล่นไมค์กอล์ฟใช่ไหมพี่นัท จะป่ะ
จับเล่นมั่วหมดเลย
เราอะไรอ่ะไอออนก็เล่นไมค์กอล์ฟซีซั่นหนึ่งอ่ะกูจำได้สนามม้า ไม้ยืดตีหลังหัวแตก
ไมเบสไมเบส ไมเบสผมเล่นไมเบส
กูจำได้เลยไม้ที่มันมีช็อตที่เองลั่นอ่ะออนทิ้งไม้ทิ้งไม้
ไอ้เหี้ย ตียังไงก็แตกยังแม่ตีเพื่อนล่ะ งงเลยกู
มันตีขี้หลังหัวเพื่อนโคตรดีอะไมค์กอล์ฟ
เออ
แต่มันขี้หลังหัวง่ายนะไม้แม่งยาวเกิน เอา
นั่นน่ะสิ
โดนนะมุมเนี้ย
นอนอย่างนี้เหรอ
เอาไอ้นี่เกิดไปดิ ตัวแข็งไปแล้ว